สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปิงรถไถเล็กประสบการณ์มากกว่าสิบวันครับ มื้อนี้สิมา แนะนำแนวทางการแต่งผานยกร่องนะครับให้มันยกร่องงามเนาะให้มันยกร่องดีเป็นเป็นร่อง ร่องใหญ่ร่องงามนะครับ เพราะคันเฮาบ่แต่งนี่เฮาซื้อมานี่ บางเทื่อเฮาเฮาปรับจังไดมันก็บ่งามเด้ เฮาปรับจังไดก็ ยกขึ้นก็แหลมนะครับ แหลมเป็นคู่แหลมจังซี่มันก็บ่ อ่าคือเฮารับจ้างนี่เขาก็บ่บ่มักนะครับ ตัวนี้ของผมรถน้อยเนาะครับ แต่ว่ารถใหญ่สิเฮ็ดตามผมก็ได้ ที่แรกผมไปนี่ คือผานของผมนี่มันเป็นขาโค้งอยู่ครับ แต่ว่า มันโค้งบ่พอ ที่แรกผมไปกะ สร้างเขาว่า เขาจะเลาะนี่เนาะครับ เลาะแล้วก็ ตัดนี่ เชื่อมองศาใหม่นะครับ แต่บาดนี้ของผมคือมันเป็นแป้นแบบนี้เนาะ เป็นแป้น เพราะว่าบางบาง บางเจ้านี่แบบสร้างบางสร้างเพิ่นสิเอาขากระถูตัวนี้ ติดแป้นเทิงเลยมันหมุนบ่ได้เพิ่นสิมาปรับข้างบนเอานะครับ สร้างเขาก็เลยว่า บ่ต้องตัดดีกว่าเนาะเพิ่นว่า จังสิแข็งแรงเพิ่นก็ เฮ็ดเพจห้องใต้เอาเลยพี่น้อง ที่แรกผานผมนี่มันสิเจยอ้าออกแห้งแนวจังซี่เลย คือเคล็ดลับของมันนี่ เคล็ดลับของมันนี่คือให้ผานตัวเนี้ยมันตั้งตั้งฉากกับพื้น ตั้งฉากกับพื้นให้มากที่สุด เวลาเขาไถ ยกนี่มันสิสาดดินโค้งเขาโค้งเขานะครับ คือคันผานมันอ่าแนวนี้ ถ้ามันเป็นแบบลักษณะคล้ายๆคือผานยกร่ององศาผานยกร่อง แบบแบบว่าอ่าแบบคือผานผานผานบุกเบิกนะครับ มันสิสาดดินขึ้นอยู่แต่ว่า มันหนักโหลดแบบนั้น มันมันกำลังโหลดมันต้องดึงแห้งเพราะว่า องศามันแห้งจังซี่นะครับ ตัวนี้เขาเฮ็ดแบบจังซี่คือให้มันเป็นองศาเดียวกันกับผานพวนนะครับ องศาแบบต่างคือผานพวน พี่น้องสังเกตเบิ่งว่าครับว่า คือผานพวนนี่มันสิมันสิตั้ง ดินเวลาเราไถมันสิกบดี กบเขาเนียน แต่ถ้าเป็นผานแบบองศาผานบุกเบิกนี่ มันสิเป็นดินแผ่นบัดนี้มันสิบ่ขึ้นเป็นแบบ เป็นแบบดินพงนะครับมันสิขึ้นเป็นดินแผ่น สาดขึ้นเป็นแผ่นม้วนขึ้น เนี่ยครับเคล็ดลับคือว่าให้มันตั้งตรง แต่ว่าถ้ามันงุ่มถ้าบางคนมันเฮ็ดงุ่มแห้ง ก็แห้งสาดดีแต่ข้อเสียบัดนี้คือว่ามันสิเป็น อ่ามันสิสู้ดินแข็งบ่ได้นะครับ ถ้าดินแข็งนี่มันสิ รูดไปเลย เพราะว่าผานเฮานี่มันมันงุ่มแห้งนะครับซ้ำว่าเฮาตั้งคล้ายๆกันกับเฮาตั้งผานผานพ่วนแล้วมันผานมันหลูไปทางหน้านะครับ บัดนี้ผมก็ ตั้งชิดขอบเลย ขอบใบตัวนี้ของผมนี่เสียวเสมอขอบขอบล้อนี่เลยเนาะ องศาขอบองศาผานข้างในก็สิประมาณซ้ำนี้ เพราะผมได้ไปทดสอบมาแล้วเนาะครับเดี๋ยว ให้เบิ่งวิธีการ ทดสอบที่ผมไปทดสอบมาแบบว่าดินบ่ได้ไถเลยนะครับแต่ว่ามันเป็นดินทรายเนาะบางคนก็ว่าโอ้ยยกดินทรายมันยกง่ายยกดินทรายนี่แฮงยกยกยาก เพราะว่าคันยกบ่ดีมันย่อยลงคือเก่าเลยพี่น้อง ตรงนี้ก็เป็น ที่ผมไป ทดสอบเบิ่งเนาะครับหลังจากไปเฮ็ดผ่านมา เป็นที่เปล่าที่ผมไปลอง คือว่าบ่ได้แบบลองแบบบ่ต้องไถนะครับ ที่นี่บ่ได้ไถเลยผมไปฮอดผมก็ยกเอาเลย ถ้าได้ลักษณะซ้ำนี่ก็คือว่าผ่านนะครับ ก็ได้ประมาณซ้ำนี้แหละครับ หรือเพื่อนๆท่านใดมีแนวทางที่ดีกว่านี้ก็ เข้ามาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สำหรับช่องนี้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ